สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของสยามประเทศช่องนี้รวบรวมไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่า ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม วันนี้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคล เขาผู้นั้นเป็นใครเรามาทำความรู้จักกันเลยครับ บุคคลที่เห็นอยู่ในรูปเป็นบุคคลที่ทำให้สังคมไทยมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริบททางสังคมที่เกี่ยวกับการเป็นอยู่ เขาเป็นผู้นำทางด้านการนำอาหารจากต่างประเทศเข้ามาขาย ไม่ว่าจะเป็นแฮมชีสหรืออาหารกระป๋อง รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สินค้าอีกชนิดหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นของแปลกของหายากในยุคนั้นก็คือ ก้อนน้ำแข็ง เขาเป็นผู้ตั้งโรงน้ำแข็งและผลิตน้ำแข็งขึ้นขายในสยามประเทศขึ้นเป็นเจ้าแรก โดยน้ำแข็งในยุคแรกๆนั้นต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศ ลองคิดดูแล้วกันครับ ว่ากว่าจะมาถึงสยามประเทศนั้นละลายกันไปเท่าไหร่ นอกจากเรื่องดังกล่าวแล้วเขายังเป็นเจ้าของกิจการรถเมล์ซึ่งเกิดขึ้นในยุคแรกๆอีกด้วย ซึ่งเรียกกันว่ารถเมล์ขาวนายเลิศ ก่อนที่กิจการรถเมล์จะกลายเป็นของรัฐในอีกหลายสิบปีต่อมา บุคคลในหน้าประวัติศาสตร์ท่านนี้มีชื่อว่าเลิศสมันเตา ซึ่งแปลว่าใหม่ไม่มีใครเหมือนดูดีมีราคา หลายสิบปีก่อนมีบุคคลท่านหนึ่งในวงการบันเทิงนำคำนี้มาผวนจากคำว่าเลิศสมันเตาเป็นเลิศสแมนแตน แปลว่าดีเลิศประเสริฐศรีสุดยอดประมาณนั้น บุคคลที่นำคำนี้มาผวนก็คือคุณเทิงสติเฟื่อง พิธีกรโทรทัศน์เมื่อหลายสิบปีล่วงมาแล้วนั่นเอง และนี่คือเรื่องราวของบุคคลในประวัติศาสตร์ท่านหนึ่งของฟ้าเมืองไทย นายเลิศสมันเตา